โคมไฟโซลาร์เซลล์เสียเปิดไม่ติดสาเหตุเกิดจากแผงโซลาร์เซลล์ตรงนี้มันเสียรับแดดไม่ได้ผมมีวิธีการดัดแปลงให้สามารถกลับมาใช้งานได้อีกครั้งหนึ่งมาชมคลิปนี้เลยครับ สวัสดีครับพบกับผมสองสิงห์ Modify วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการดัดแปลงซ่อมหลอดไฟโคมไฟโซลาร์เซลล์ก็คือรุ่นนี้ถ้ายังจำกันได้นะครับโคมไฟรุ่นนี้ผมซื้อมาประมาณ3โคมซึ่งก่อนโน้นนะครับที่ผมได้รีวิวไปในการติดตั้งในการ เปลี่ยนแบตเตอรี่ให้ใช้งานได้ยาวนานยิ่งขึ้นก็ใช้งานมาได้ระยะหนึ่งนะครับก็มันมีปัญหาตรงที่การออกแบบตรงแผงโซลาร์เซลล์ตรงนี้เห็นไหมครับไอ้ตัวเนี้ย ด้านหน้าตรงนี้มันคือมันละลายมันร้อนจัดแผงด้านหน้าตรงนี้เกิดการละลายทำให้แสงแดดส่องไปไม่ถึงแผงด้านในทำให้ผลิตไฟชาร์จแบตเตอรี่ไม่ได้นั่นเองแต่ระบบควบคุมปกติดีนะครับซึ่งตรงนี้คือผมก็โยนทิ้งลงกล่องไว้นะครับตอนแรกจะทิ้งขยะไปแล้วแต่ก็ยังเสียดายอยู่เก็บ ไว้ในกล่องตรงนี้นะครับนี่2โคม3โคมอยู่ครบเลยแต่ว่าขาตรงนี้นะครับเนื่องจากว่าไม่ได้ใช้งานก็คือโยนนะมันเลยหักแบบนี้ทั้ง3โคมเลยนี่แต่ว่ามันมีวิธีนะครับ ก็มีหลายรุ่นที่ผมเก็บไว้นี่อันนี้ก็เป็นแผงโซลาร์เซลล์แต่ว่าหลอดเสียบ้างอันนี้เป็นแผงโซลาร์เซลล์ นี่คู่ของมันนะครับตัวนี้ก็คือ control เสีย อันนี้แผงแตกลมแรงนี่นะครับ ก็มีหลายอย่างนะครับทีนี้นะครับ เนื่องจากว่า ปัญหาของมันก็คือว่าไอจุดแผงโซลาร์เซลล์รับแดดไม่ได้เพราะฉะนั้นผมจะหาแผงโซลาร์เซลล์รุ่นอื่นนะครับที่มันยังใช้งานได้อยู่แต่ว่า อย่างเช่นตัวนี้นะครับ อันนี้คือ control มันเสียหลอดไฟเนี่ยชุดหลอดไฟชุด control ควบคุมมันเสียแต่ว่าแผงนี้ นะครับยังน่าจะใช้งานได้อยู่เดี๋ยวผมจะใช้แผงตัวนี้มาใส่แทนครับผมก็เริ่มทำการแกะเลยนะครับมันจะมีสกรูอยู่6ตัวนะนี่ถอดแผงด้านหน้าออกก่อนนะครับ นี่ใช้ไขควงขันเลย ไขควงก็คือต้องขนาดเล็กพอดีกับหัวสกรูนะครับไม่งั้นมันก็จะถอดไม่ได้นั่นเอง โอเคนี่นะครับก็ ใส่ครอบไว้ทีนี้เราแกะฝาครอบออกเลยครับ โอเคนะ เมื่อเราแกะฝาครอบออก ชุด ระบบวงจรสายไฟต่างๆมันก็จะเป็นในลักษณะนี้นี่นะครับแบบนี้เลย ทีนี้ ให้เราไล่สายไปนะครับ ไล่สายว่าสายเส้นไหนที่ต่อไปยังแผงโซลาร์เซลล์นะครับนี่นะคือแผงโซลาร์เซลล์มันจะรับไฟมาแล้วก็เข้าวงจรตรงนี้แล้วก็ชาร์จเข้าแบตเตอรี่นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้น จุดนี้ระบบควบคุมไม่มีปัญหาอะไร ขันตรงนี้นะครับหลอดไฟ ขันดู นี่ เอาหลอดไฟออกมา เห็นไหมครับสังเกตว่าด้านล่างตรงนี้นะครับคือแผงโซลาร์เซลล์นี่จ้ำสายออกมาคือขั้วของแผงโซลาร์เซลล์ที่จ่ายไฟออกมานั่นเองนะครับเราก็แค่ถอดสายนะครับถอดสายสีขาวกับสีดำตรงนี้ออกแล้วไปจ้ำเข้ากับแผงโซลาร์เซลล์อันใหม่เท่านั้นเองครับง่ายๆผมจะถอดแบตเตอรี่ออกก่อนนะครับเพราะว่าแบตเตอรี่ตรงนี้มันไม่ได้ชาร์จไฟนานแล้วแบตเตอรี่น่าจะหมดผมถอดออกเลยแล้วก็จะวัดแรงดันไฟฟ้าให้ดูก่อนนะครับก็คือ ตอนนี้ยังไม่มั่นใจว่าแบตเตอรี่ตัวนี้จะเสื่อมสภาพไปเลยหรือไม่เพราะนานมากเลยนะครับ อ่ะ ลองวัดแรงดันไฟฟ้าดูก่อน นี่สีแดงคือขั้วบวกนะครับลองวัดแรงดันไฟฟ้าดู นี่เห็นไหมครับปกติถ้า แบตเตอรี่มันมีไฟเต็มมันจะขึ้นประมาณ4โวลต์ก็คือเข็มจะขึ้นประมาณนี้นะครับแต่ว่าตรงนี้คือไม่ขึ้นเลย โอเคนะผมเปลี่ยนแบตเตอรี่ใหม่นี่ก็บัดกรีแบตเตอรี่ออกเลยนะครับสีน้ำเงินคือขั้วลบตรงนี้ นี่บัดกรีออกแล้วทีนี้ผมจะใช้แบตเตอรี่ก้อนนี้นะครับอันนี้ก็แกะมาจากอุปกรณ์ อื่นๆนะครับยังใช้งานได้อยู่นะแบตเตอรี่ยังอยู่ในสภาพดีลองวัดแรงดันไฟฟ้าให้ดูก่อนนะครับผมจะใส่2ก้อนเลยนะนี่ลองวัดแรงดันไฟฟ้านะครับฝั่งเรียบๆคือขั้วลบ ฝั่งที่เป็นรอยหยักนูนๆตรงนี้หน่อยหนึ่งคือขั้วบวกนะครับก็ดูนะ เห็นไหมครับก็แรงดันไฟฟ้าอยู่ที่ประมาณ 3.95 โวลต์นะครับนี่ขึ้นตรงนี้เลยนะไปอีกก้อนหนึ่ง นี่ลองดู แม้ก็โอเคนะครับแรงดันตรงนี้ก็คือประมาณ4โวลต์เลยนะครับนี่ก็แสดงว่าแบตเตอรี่2ก้อนนี้ใช้งานได้ตามปกติเลยทีนี้ก็ จะใส่แบตเตอรี่2ก้อนเลยนะผมจ้ำทั้งคู่เลยนะครับใส่2ก้อนใช้คัตเตอร์ ขูดตรงขั้วแบตเตอรี่หน่อยหนึ่งนะ มันจะได้บัดกรีได้ง่ายๆนะครับผมทีนี้ก็บัดกรีตรงขั้วแบตเตอรี่เลยนะ หัวแรงต้องทำความร้อนได้ถึงด้วยนะ นี่พอ ประมาณนี้ถ้าจะให้ดีนะครับ ใช้ฟักนะทาตรงที่ขั้วแบตเตอรี่หน่อยนึง มันจะติดง่ายครับผม นะติดแล้วนะครับแล้วก็มันจะติดแบบสวยด้วยนะถ้าใส่ฟัก นี่ทั้งสองด้านเลยนะครับทั้งขั้วบวกและขั้วลบ ใช้ฟักทาหน่อยนึง มานี้ บัดกรีที่ขั้วก่อนครับ นะ เรียบร้อยทีนี้ก็หาเศษสายไฟมานะครับนี่บัดกรีตรงสายไฟก่อนนะเดี๋ยวเราแค่เอาไปแต้ม มันจะง่ายนะครับ บัดกรีเลยครับ นี่ เสร็จแล้วนะครับฝั่งนี้ ก็แต้มอีกขั้วหนึ่งครับ นี่เรียบร้อย ก็จำแบตเตอรี่ ขั้วบวกเสร็จเรียบร้อยนะครับก็หันมา จำขั้วลบบ้าง ก็เหมือนเดิมนะบัดกรีที่สายไฟก่อนครับ เมื่อบัดกรีสายไฟเสร็จแล้วนะก็จำที่ขั้วแบตเตอรี่เลยครับแต้มเลย ขั้วนี้เสร็จแล้วนะครับก็อีกขั้วหนึ่ง เรียบร้อยครับสำหรับการจำแบตเตอรี่2ขั้วนะบวก เข้าบวกลบเข้าลบนะครับ นี่ทีนี้ก็บัดกรีสายที่ขั้วแผงโซลาร์เซลล์ตรงนี้ออกมาแล้วครับบัดกรีหรือตัดออกมาเลยก็ได้นะครับ นะเพราะว่าแผงตรงนี้ไม่ได้ใช้งานแล้วเพราะมันเสียนั่นเอง นี่ แล้วก็จากนั้นนะครับผมจะใช้สว่านนะเจาะ รูเพื่อเอาสายไฟ ของแผงโซลาร์เซลล์ตรงนี้ออกมาสำหรับต่อเข้ากับแผงใหม่นะครับเจาะรูตรงใต้นี่แหละเอาสายไฟ ลอดออกมา ประมาณนี้ นะครับเมื่อเจาะรูเสร็จแล้วก็ นำแบตเตอรี่นะครับ มาต่อจ้ำเข้าในตำแหน่งเดิมนะครับขั้วแบตเตอรี่นะคือเราก็ต้องจำขั้วให้ได้นะครับสายสีน้ำเงินคือไม่ยากครับน้ำเงินกับแดงเท่านั้นเองส่วนตรงนี้คือขั้ว ของแผงโซลาร์เซลล์นะครับนี่ก็จำเลยน้ำเงินคือขั้วลบที่ถอดออกมาเมื่อกี้ฝั่งไหนก็ได้นะเพราะมันจำถึงกันอยู่แล้ว นี่ครับ ฝั่งนี้บ้าง สายสีแดงคือขั้วบวกครับ นะ เสร็จเรียบร้อยครับ ทีนี้ก็ประกอบแบตเตอรี่เข้าไปเลย วางเข้าไปในซองถ่านของมันนะครับจากนั้นก็ฝาครอบตัวนี้ครับขันล็อกนี่นะ ตอนนี้เราประกอบแบตเตอรี่เข้าไปแล้วนะครับทีนี้ก็ประกอบหลอดไฟเลย ก็เอาตัว จานสะท้อนแสงตัวนี้ตัวครอบตัวนี้นะครับล็อกนี่นะขันสกรูล็อกหลอดนะครับ คือตัดระบบ การชาร์จไฟของแผงโซลาร์เซลล์ ของมัน ออกไป แล้วเราจะใช้แผงภายนอกเข้ามาใส่แทนนั่นเอง ประมาณนี้ นี่ ทีนี้ก็ สายไฟตรงนี้ที่ถอดมาจากแผงโซลาร์เซลล์นะก็สอดออกมาด้านนอกเลยนะ นี่ ทีนี้ก็ประกอบประกบไว้เหมือนเดิมนะครับประกอบเลย ด้านในคือไม่ได้ทำอะไรแล้วเราเปลี่ยนแบตเตอรี่ใหม่เรียบร้อยแล้วก็ ถอดสายแผงโซลาร์เซลล์มาแล้วทีนี้ก็ขันสกรูล็อกไว้เหมือนเดิมตามเดิมครับ โอเค นี่นะครับทีนี้แผงโซลาร์เซลล์ที่ผมจะนำมาเปลี่ยนมาใช้ก็คือว่ารุ่นนี้นะครับปกติมันเป็นของคู่กันในตัวนี้นะแต่ว่าชุด control ตรงนี้มันเสียมันช็อตนะครับแล้วก็ แผงโซลาร์เซลล์ตัวนี้มันยังใช้งานได้อยู่นะครับแต่ก็จะวัดไฟให้ท่านผู้ชมดูก่อนนะนี่ถอดออกมาเลยนะครับก็ถอดมาดู วัดไฟจากแผงตรงนี้นะครับเพื่อ confirm ว่าแผงตัวนี้ยังใช้งานได้ปกติอยู่นะครับ ตรงนี้ผมไม่รู้ว่า ตรงไหนคือขั้วบวกขั้วลบผมก็จะตั้งไปที่นันมิเตอร์นะครับวัดได้ทั้งบวกทั้งลบ แผงโซลาร์เซลล์ด้านล่างนะครับผมแตะไปเลย นี่แตะไปเลย2ขั้วนะครับ เห็นไหมครับ นะพอหงายแผงขึ้นรับแสงแรงไฟฟ้าขึ้นนะครับนี่ ปล่อยนะครับแล้วก็วัดขึ้น นี่ก็แสดงว่า แผงโซลาร์เซลล์ตัวนี้ยังผลิตไฟยังใช้งานได้อยู่นั่นเอง เดี๋ยวเรา ใช้แผงตัวนี้นะครับต่อเข้าไปนะวิธีการก็คือว่า ในเมื่อไอ้แผงด้านหน้าโซลาร์เซลล์โคมตัวนี้ มันรับแสงไม่ได้มันไม่ดีแล้วผมก็จะใช้แผงใหม่ตัวนี้นะครับแปะด้านบนเลยนะครับนี่นะมันก็พอดีเลยนะใหญ่กว่ากันนิดหน่อยก็ไม่มีผลนะครับได้อยู่นะแบบนี้ครับผมก่อนที่เราจะจ้ำเราจะต้องมั่นใจนะครับว่าแผงโซลาร์เซลล์2ขั้วนี้ขั้วไหนคือขั้วบวกและขั้วลบนะครับก็ผมใช้มัลติมิเตอร์วัดอีกทีนึงนะครับสังเกตนะถ้าวัดถูกขั้วเนี่ยเข็มมิเตอร์มันจะตีขึ้นนะครับนิดเดียวนะครับนี่เพราะว่า ไอ้ตัวนี้ผมคว่ำแผงลงทำให้ไฟที่จ่ายออกมามันไม่มากนะครับก็ดูนะปรับไปที่2สเกล 2.5 ก็แล้วกัน นี่ เข็มขึ้นใช่ไหมครับเข็มขึ้นไปด้านขวาแสดงว่าถูกขั้วเพราะฉะนั้นสายสีแดงขั้วสีแดงตรงนี้คือขั้วบวกนะสายสีดำคือขั้วลบนะครับฝั่งนี้นะ ก็ mark ไว้ด้วยครับเพราะว่า ห้ามจ้ำผิดเด็ดขาดนะครับผมนี่ ประมาณนี้เมื่อเรา mark แล้วก็จ้ำเลย เมื่อไล่จาก ชุดแผงวงจรตรงนี้แล้วนะครับนี่นะสายสีขาวคือขั้วลบนะสายสีดำคือขั้วบวกนะครับก็สำหรับ แผงวงจรหลอดเดิมนะครับเพราะฉะนั้นในการจ้ำก็คือว่าสายสีดำ นี่ นะครับโค้ดสีมันไม่ตรงนะ สายสีดำเข้าที่ ขั้วสีแดงนะครับ ก็คือขั้วบวกของแผงโซลาร์เซลล์นั่นเอง แล้วก็จ้ำแบบนี้นะครับสายสีขาวก็เข้าฝั่งนี้นะครับ เท่านี้เองครับผมนี่แหละ นี้ก็ประกอบได้เลย สำหรับตรงนี้นะครับก็อาจจะใช้กาวซิลิโคนหยอดแปะติดเลยหรือไม่ก็กาวตะปูก็ได้นะครับแต่ผมก็จะใช้ซิลิโคนหยอดนะครับหยอดเข้าไปเลยนะ นี่ เพราะแผงตรงนี้เราไม่ได้ใช้งานแล้ว นะครับ นี่ นะครับแผงโซลาร์เซลล์ตรงนี้แปะเข้าไปเลยวางตำแหน่งให้ พอดีพอดีตามที่เราต้องการนะครับ นี่วางท่าไปแบบนี้ ขั้นตอนต่อไปนะครับก็คือไอตัวขาของโคมตัวนี้นะซึ่งมันหัก นะครับ จากการโยนทิ้งของผมนั่นเองนะตอนแรกที่ว่า ยังไงก็คือทิ้งอยู่แล้วนะครับก็เลย โยนเข้ากล่องไปมันเลยหักนะครับก็ผมวางขาไว้ในลักษณะนี้นะครับทีนี้ผมใช้ขี้เลื่อยนะครับผมขี้เลื่อยละเอียดเลยนะ นี่วางตรงนี้ก่อน วางโปะไปตรงนี้ครับทีนี้ก็ใช้กาวร้อนหยอดเข้าไปนะครับ นี่ ประมาณนี้เลย ควันขึ้นเลยนะครับสำหรับกาวร้อน เวลามันโดนกับขี้เลื่อยมันจะแข็งตัวเลยนะตัวนี้นะครับก็น่าจะแข็งแรงพอสมควรเลยแหละ ครับผมก็หลังจากที่ทำการหยอดกาวขี้เลื่อยล็อกฐานตรงนี้ก็แข็งแรงเลยนะครับนี่นะเดี๋ยวพร้อมเอาไปติดตั้งในตำแหน่งเดิมได้เลยหรือจุดอื่นๆนะครับก็จะเทสการทำงานนะปกติคือเรากดตรงนี้นะครับมันก็จะทำงานในตอนกลางคืนนะตอนนี้เป็นตอนกลางวันนะครับกดจะไม่ทำงานนี่นะครับ แต่ว่าผมจะทดลองโดยการใช้ กล่องกระดาษนะครับปิด ตรงแผงโซลาร์เซลล์นะครับเพื่อจำลองว่าเป็นตอนกลางคืนนี่เห็นไหมครับ มันสว่างเลยนะครับ เห็นไหม มันก็ จะติดไปสักพักหนึ่งถ้าไม่มีความเคลื่อนไหวมันก็จะดับอัตโนมัติเดี๋ยวดูนะครับ นี่ดับแล้วนะครับ ถ้าผมใช้มือ ไปผ่านตรงด้านหน้าเซ็นเซอร์นะครับมันก็จะติด นะติดแล้วนะครับแต่ถ้าผมเอากล่องกระดาษออก มันก็จะดับ นั่นหมายความว่าระบบการชาร์จหรือว่าแผงโซลาร์เซลล์ตรงนี้มันจ่ายไฟเข้าไปที่แผงวงจรนั่นเองทำการชาร์จแบตเตอรี่นั่นเองนะครับก็คือว่าตอนนี้คือใช้งานได้ตามปกติตามฟังก์ชันทุกอย่างนะครับหรือไม่ก็นี่นะถ้าคว่ำแผงนี้คือมันไม่ได้รับแสง นะครับ หลอดไฟก็จะติดทันทีนี่ ถ้าหงายขึ้นนะครับก็จะดับ นะ ซึ่งตรงนี้ก็สามารถ กดปิดได้นะครับหรือว่าตั้งเป็นโหมดออโต้ได้ตามนี้เลยครับใช้งานได้ตามปกติแล้วเยี่ยมเลยตรงนี้ท่านผู้ชมท่านใดที่มีปัญหาในลักษณะนี้อยู่ก็สามารถเอาคลิปนี้เป็นตัวอย่างเป็นแนวทางเบื้องต้นในการดัดแปลงได้นะครับใครมีข้อสงสัยตรงจุดไหนสามารถสอบถามเข้ามาใต้คลิปได้เลยยินดีตอบทุกคำถาม วันนี้ขอบคุณมากๆสำหรับการรับชมใครชื่นชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามสองสิงห์ Modify เพื่อรับชมสาระดีๆในคลิปต่อไปอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยครับแจ้งเตือนเวลามีคลิปใหม่ๆนั่นเองวันนี้ต้องลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม สวัสดีครับ